ดีครับผมและในวันนี้เราจะมาลงห้องแลบกันนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานานนะน่าจะประมาณสัก 12 วันได้ที่ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับห้องแลบเลย ห้องแลบ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับมือใหม่ ก็มันก็ทรหดจริงๆอะนะ สิ่งแรกเลยก็คือตรงนี้เนี่ยทำให้มันเรียบร้อยนะครับก็คือสร้างให้มันเสร็จสิ้นนะครับ เพราะว่าสาหร่ายเนี่ยมันจำเป็นสำหรับที่นี่มากเลยนะ ชั้นแรกเนี่ย เอาอาวุธขึ้นไปก่อนแล้วกัน แต่งอาวุธให้เรียบร้อย เอาล่ะสัญชาตญาณปิดวาล์ว สัญชาตญาณ อะไรเนี่ย ถ้าเราลอบแล้วเขาจะติดพิษอย่างหนัก กับปิดสปอร์ไม่ต้องปิดสปอร์แล้ว ปิดสปอร์เนี่ยมันมีอยู่2ที่เท่านั้น รอบหลังเลยรอบหลังเลย ไม่ได้เอาตะบองใบเลื่อยมาด้วยสิ แต่ไม่เป็นไรอะ มีดอยู่ตรงมือเราก็มีอะ ลูกซองพร้อม รอบหลัง1ที แล้วก็ตามด้วยลูกซอง เลือดหายไป100อย่างนี้ต้องเจอสเต็ปควง2ครั้ง เรียบร้อย มีดผาควง2ครั้งโหดมากครับที่นี่ โอ้โหเขาเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น อ๋อพวกนี้ผมได้มาจากแถวป่าข้างบ้านนะผมก็เลยเอามาใช้ด้วย เลยรอบไม่ตายไม่เป็นไรครับมันเหมือนกับนักฟันมีดนั่นแหละครับ damage เนี่ยไม่ได้แรงนะครับแต่ว่าพิษอย่างแรงเลย ตัดแขนของเขาออกก่อนถ้าไม่ตัดแขนของเขาเนี่ยมัน เกาะของเขาเนี่ยมันหนาเกินไปแล้ว แขนขาดสักทีดิ ไม่ขาดสักทีไง หนึ่ง สอง สามตัวนี้ต้องเจอท่ออะ เรียบร้อยฮะท่อเนี่ยผมเก็บให้นักกรีดร้องโดยเฉพาะ เพราะว่าท่อเนี่ยมันทำ damage ได้ดีกับนักกรีดร้อง ส่วนนักฟันมีดก็เอามีดบังตอไปสู้กับเขา ผลใหม่อู้พระเจ้าช่วย ผลพลาด <laughs> ได้เวลาปลดปล่อยความชั่วร้ายในจิตใจของฉันแล้ว <laughs> ฉันจะได้ไปเอาก่อน เอาผลนี้ เรียบร้อยแกตายแน่ ยกที่หนึ่งเริ่มได้แล้ว โอ้โห ตัวแพร่สปอร์กับ ARK 2D นะครับ โอ้โห ฟันกันยับเยินเลย กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้ของของเรากลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ มีอาวุธที่จะสังเกตได้ว่ามีป้ายจราจรมีอะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห มีแม้กระทั่งธนูเว้ย แล้วก็ปืนชิปกัน โอ้โห เรียกว่าอาวุธเนี่ยที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมก็เอามาเรียบร้อยแล้ว เอาแล้วไม้เนี่ยมันเอามาทำไมเนี่ย โอ้หอก หอกยังมีหอกอีกแล้วเหรอ ยังมีหอกอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะประหยัดไปถึงไหนครับ ดูเหมือนว่าค้อนเนี่ยเอามาตีตัวเล็กเนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่า เพราะว่าตัวใหญ่มันตัวเล็กดีกว่า โอ้ Juggernaut เหรอเนี่ย นี่มันหนักกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับ Juggernaut ตัวเกราะหนาที่สุดนะครับ ผมทำให้เลือดเขาเนี่ยมันลดต่ำจำไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันตีผมเข้าทีละ14นะ เห็นไหมครับ ครั้งนี้เนี่ยมันเข้า24แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า damage ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปฆ่าตัวที่มันอยู่ด้านในนั่น เราใช้มีดตัวนี้ ฟันไปที่ซอมบี้ตัวเล็ก แล้วก็ปืนพกเนี่ยไปยิงตัวใหญ่ โอ้โห แผนการ คิดมานานนับปี เรียบร้อยแผนการเราได้ผล แต่ว่าติดพิษเว้ย เยี่ยมครับ รอจังหวะไฟฟ้าดับ สำหรับใครที่แลกปืนมาแล้วนะครับเป็นปืนเจาะเกราะเนี่ยก็ใช้แค่กระบอกเดียวเท่านั้นก็สามารถฆ่าบอสได้แล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยบินแล้ว ต่อไปเรามี หนามมันใช้ไม่ได้นะครับหนามเนี่ยส่วนมากมันไม่เหมาะกับว่องไวนะครับสองอันนี้ไม่เหมาะกันเลย ว่องไวกับหนามเนี่ยไม่เหมาะสมกันแต่ว่าถ้าเป็นหนามกับตัวนี้เนี่ยเหมาะแน่นอนเอาแล้วทำไม ก็ถ้าเราไม่โดนตีเนี่ยหนามมันก็จะไม่สะท้อนไปนะ โอ้ เราต้องไปเลือกผลอีกผลหนึ่งครับที่มันเป็นเหมือนกับนักวิ่งแข่งอะไรพวกนี้ตอนเรากดวิ่งเนี่ยเกราะเราจะเพิ่มขึ้นอันนั้นอ่ะได้นะ เอาตัวนี้เลย โอ้โหไม่มีปลดกับดักซะด้วย โอเคอีกนัดเดียวแล้วดูด ดูดเลือดกลับมาได้โอ้ชุดใกล้พังเลย อันนี้จะเกินนอต ยอดเยี่ยมมาก โอเคมันมุดออกมาจากท่ออีกแล้ว คือไปยังไม่ได้ครึ่งทางเลยมันมุดออกมาอีกแล้ว ช่วยไม่ได้นะอาวุธมันหมดแล้วจะให้ทำยังไงอะโอเคถ้าเปิดไปเนี่ยก็เจอเหมือนกัน สู้กันไปเลย แล้วก็มีจอมโหยหวนด้วย โอ้ก็จะตาย ใช้เวลานานมากครับ การใช้ไม้พายเนี่ยโอ้โห ประหยัดอาวุธประหยัด อย่างอื่นก็จริงครับแต่ว่าเสียเวลา ขอให้ปลดกับดัก ยอดเยี่ยมได้ปลดกับดักครับเป็นผลหมดหน้าตักนั่นเองนะครับ หมดหน้าตักก็คือตายของหายแต่ว่า มันต้านทานพิษทุกอย่างเลยที่เป็นพิษนะครับ กับดักส่วนมากเนี่ยจะเป็นพิษรวมถึงไฟฟ้า ยอดเยี่ยมเราไม่สามารถรอบหลังได้แล้วไม่เป็นไร ขอแค่ มีพลาดเนี่ยได้หมดละ ได้หมดถ้าสดชื่น อ่าฮะตีฉันเลย ตอนนี้นายตีฉันน่ะนะฉันก็ไม่ได้ติดเลือดไหลจากนายแล้ว เพราะฉันก็คือซอมบี้เหมือนนายยังไงล่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ หลอดอาหารหมดเลย ต้องกินแล้วล่ะ เอาล่ะด้านในนี้มีตัวโหดแน่ๆใส่เต็มที่ ฮ่าฮ่าถ้ามี skill พลาดเนี่ยนะมันก็ ง่ายขึ้นเยอะเลย เรียบร้อย โอ้ระเบิดแล้ว อ่ะเรียบร้อย โอ้ทำไมผมต้องมาสู้กับพยาธิด้วยเนี่ยฮะ เอาล่ะเจาะเกาะปะ แล้วถึงตอนที่ได้ผลพลาดเนี่ยค่อยเอาอาวุธพวกนี้มาใช้นะครับ เรียกว่าช่วยผมตั้งแต่ A2 นะครับยันถึงแบบว่า B2 เลย A2 ถึง B2 เนี่ยก็ผ่านมา2ชั้นได้ โชคดีที่มีปลดกับดักนะถ้าไม่มีปลดกับดักก็ยิ่งจะหนักเข้าไปใหญ่ฮะ วิ่งสวนทางไปเลย สู้กันแบบธรรมดามันไม่จุใจฮะ มันต้องมี อาวุธไฟเข้ามาเสริมด้วยฮะทำให้มันติดพิษด้วย ก็ ผมก็จะใช้โหมดล่อนะครับเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องยิงป้อมปืนนี้ทิ้ง แม่เป็นป้อมปืนที่แปลกดีนะ ต่างจาก อะไรนะต่างจาก บังเกอร์ A นะครับ คือมันเห็นเราแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะยิงเลยนะ อันนี้เราเข้าใกล้ แบบประชิดไม่ได้เพราะว่ามันมีผลแบบว่าดวงตาที่3ไปอ่ะมาลุยกันเลย ไม่มีใครวิ่งมาเลย ใครที่มีผลพลาดเนี่ยมันจะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ กดรัวๆเลยครับ กดค้างรัวๆเลย แล้วก็ออกไปแบบกับท่านเรียบร้อย เดี๋ยวดูสิ ได้เรียบร้อย แล้วก็มาเปิดตรงนี้ เดี๋ยวขอเตือนก่อนนะครับ ถ้าเปิดตรงนี้กับไม่เปิดต่างกันยังไงอ่ะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะมีฝาครอบ พอเราวิ่งมาเนี่ย เราอาจจะไม่โดนเลเซอร์นะครับ แต่ของผมเนี่ยก็คือผมระวังได้อยู่แล้ว เปิดเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาเลย จากเงินนอต drop ไหม drop ของไหม ส่วนมาก2ตัวที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านในเนี่ย ไม่ drop ของเลย แทบไม่ drop ของอะไรให้ผมเลย ถ้ามีผลนี้เนี่ย อยากให้มาลองล่อดูนะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เปิดด้านหน้าครับ แล้วก็เปิดด้านหลัง ตรงนี้ อย่าเข้าไปนะครับ อย่าเข้าไป แค่เปิดเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปกดตรงนี้นะ โอ้กล่องตัวนี้ที่เปิดไว้ อ่ะ เปิดเอาเลย มาแล้ว ห้องที่2 ตามไปด้วยห้องที่3 ที่4 เรียงกันไปเลย กำไรทั้งนั้นนี่ตายสิ โอ้ เกือบโดน อีกนิดเดียวเท่านั้นเมื่อกี้จังหวะเฉียดฉิวเหลือเกิน เรียบร้อย แล้วเราก็ไปรอที่ด้านหน้าประตูได้เลย เอาละพร้อม กดเปิดตรงนี้ให้ทันนะครับ ห้องด้านบนเปิดได้เลย ไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีก็ตามเปิดได้เลยครับ และแน่นอนว่าเปิดด้านหน้าแล้วก็เปิดด้านหลังอีกเหมือนเดิมครับ แต่ศพตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปเก็บ จะมาเก็บเอาทีหลังแล้วกัน เอาล่ะ ชั้นแรกก็คือเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ ได้เวลาล่อแล้วสินะ ถ้าเรากดวิ่งเร็วก็จะลงไปได้ถึงชั้นลึกเลย แต่ว่าถ้าไม่มีวิ่งเร็วก็ จะลงไปไม่ได้ลึกมากนะ ซอมบี้มีโอกาสที่จะหลุดไปกับเราได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ซอมบี้นี่มีโอกาสที่จะเข้ามาพร้อมกับเรานะครับ เอาล่ะ น่าจะมาครบแล้วล่ะ ไป เตรียมพร้อม โอ้โห เพียบเลย ไม่ใช่น้อยๆนะเฮ้ย ถ้าไม่มีผลพลาดเนี่ยอาจถึงตายนะเนี่ย ไป กดวิ่งเร็วไปเลย ลงไปเปิดด้านล่างได้ไหม ได้ ได้อยู่ ลงไปเปิดด้านล่างได้ ถ้ากดวิ่งเร็วนะไปได้แน่นอน แต่ถ้าไม่กดวิ่งเร็วไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะ โอ้โห ซอมบี้ที่ตายนอนกองกันอยู่ฮะ ดูสิ ไปจริงๆนะ ผมฆ่าหมดทุกตัวไม่ไหวจริงๆครับ ก็เลยต้องใช้เครื่องเลเซอร์ฆ่าให้ แต่เครื่องเลเซอร์ที่มันฆ่าให้เนี่ย โอกาส drop เนี่ยมันไม่เยอะเท่ากับเราไปฆ่าเองนะครับ แต่ผมฆ่าทุกตัวไม่ได้ไงครับ ฆ่าได้แค่ตามเส้นทางเท่านั้น เปิดเลย เปิดมาเนี่ย เจอแต่ปืนเจาะเกราะนะครับที่นี่ เพราะว่ามันเขียนบอกไว้เลยว่า ยิ่งระดับชื่อเสียงของคุณเนี่ยมีสูงมากเท่าใดโอกาส drop ปืนเจาะเกราะก็มากขึ้นเท่านั้น ประมาณนี้ ซึ่งของผมเนี่ยมันอยู่ที่ 50 นะครับ ซึ่งก็น่าจะสุดแล้ว ไม่ใช่ 50 ที่ 56 นะครับ น่าจะสุดแล้ว <laughs> ก็ เปิดแต่ละทีก็เจอแต่เจาะเกราะทั้งนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ขอให้มีความสุขกับการลงห้องแลบนะครับ